ตอนนี้ set up นะครับ ก็ ลุ้นฝนนะครับ คืนนี้จะตกหรือเปล่า มาเจอ light man คนเดิมครับ อาร์มโลเล่คนระบายแสงครับ อันนี้ใช้ ตู้จาก หลังจากโควิดนะครับ ไม่ได้เปิดมาเป็นสี่เดือน ไฟมาไม่มีปัญหา สวัสดีเจ้านะครับ วันนี้นักร้องสาววันนี้ครับ น้องอ้อมเนียมคานนะครับผม ไอโจนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมหนุ่มเน็ตขนาดแบนนะครับ วันนี้มา ชมการติดตั้งเครื่องเสียงของ ทวีไลท์แอนด์ซาวด์ ติดตั้งระบบไฟ ระบบเสียงนะครับ วันนี้ในงานขึ้นบ้านใหม่ อันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ อี พี ที่สอง ตอนนี้มาพบกับวงทวีไลท์แอนด์ซาวด์มาดูกันนะครับว่าทวีไลท์แอนด์ซาวด์ใช้ Power Amp อะไรบ้างนะครับ ใช้ sub bass กี่ ตัวขับกี่ตัวอะไรยังไงนะครับผม
เสียเข้าเสียเข้า ที่ไหนไปดู
วันนี้บอกใครจื่นตัวได้ แห้งแห้งแต่ว่า
เสียได้ก็ได้บุกเกียว
อันนี้คือหัวหน้าวงนะครับ
เดี๋ยวเสียเสร็จแล้ว
อาจารย์ทวี อาจารย์ทวีนะครับผมอาจารย์วี
โอ้ไปเจ็บยังไงนะเจ็บลุมมั้งนะ
ขึ้นมาไปก่อนไป
หลอดแน่หลอดขึ้นนะ นะ
มาเจอ light man คนเดิมครับ อาร์มโลเล่คนระบายแสง อาร์ม อาร์มคนระบายแสง
นี่นะครับดีมอาจารย์หนุ่ม
มันหักนะครับ มันคายนะครับ แคมป์มันคายนะครับ เพราะว่าเกิดจาก เกิดจากทีมงานตอนเก็บนะครับ ดันทุลัง กด แคมป์เข้าไป แล้วเกิดอาการ แตกแล้วก็คายนะครับ
โอเคมา
อันนี้ขาเดียวก็ได้ อ้ำแน่นขาเดียวกันก็ได้
นี่ค่ะเดี๋ยวนะ
อันนั้นมันเงียงไง เอาออกเหีย เอาออกเหีย
เฮ้ย
เจ้าพี่ ออกเหีย ช่วงนี้กำลัง set up กันนะครับ ไปได้ของลุง <laughs> ผู้กำยามิสิ
ปลอดภัยอยู่ รอขึ้นศาล
ปลอดภัยอยู่ นะ
รอขึ้นศาลบางคาน
อ่า
คุณลุงเขาออกนะไม่ได้แย่
อยู่ ฮะ ฮะ มันขายแกกันนี่
อ๋อ
มันก็มันขาย
เดี๋ยวนะ
ขายลำไง
มันอ้าไปเลย
อืม กดบีบอ่ะ ต้องกดบีบไง
ไปไหนฮะทูอย่าไปจอพุ่นแล้วนะ
งานมีวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ set up ก่อนนะครับผม อันนี้ใช้ ตู้จาก บริษัท เอ เอ็น เอส นะครับผม ข้างละสี่ใบนะครับ mid high สี่ แล้วก็ low ข้างละสี่นะครับ รายการลัดเลาะหลังเวทีนะครับ ซาวเกมครับ ไปทุกวงครับ ซาวเกม <laughs> ซาวเกม ซาวเกมหูสามล้านครับผม
เกือบจะจบ
อืม
เกือบจะเกม
เกือบจะเกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลูกน้องเลยเนี่ย
เกือบจะเกม
เกือบจะเกมแล้ว
ดูกันครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับผม Power Amp ก็ใช้ของค่าย ที ดี เค ทั้งหมดนะครับ Nick Allen and Heath ริมแดง ริมแดง รุ่นยอดนิยม เดี๋ยวสักครู่จะได้ลองเสียงกันแล้วนะครับ ต่อระบบไฟกันนะครับ นี้ใช้บีมสี่ตัวนะครับ ตอนนี้ set up นะครับ ก็ ลุ้นฝนนะครับ คืนนี้จะตกหรือเปล่า เพราะว่าครึ้มเลยนะครับ อากาศ ดูไฟแล้วไม่มีปัญหาครับ
ลงวอลลุ่มเพิ่มเลย
ไฟมา
สีเส้นแนวนะ
ไม่มีปัญหา นะครับ สบายมาก ยิ่งใช้สเตเรวีไดเซอร์ครับผม ไฟเสถียรไฟนิ่งแน่นอน
สเตอร์
พอแล้ว หลังจากโควิดนะครับ ไม่ได้เปิดมาเป็นสี่เดือน <laughs> ก็คุกๆคักๆกันหน่อยนะครับ อาจจะหลงลืมหลงหลงลืมลืมกันบ้างนะครับ ต้องกดไฟกัน เพราะว่ามันซองมันซองมาเพ่ลำไป เดี๋ยวกดลงเอาบนเวทีกัน มันซองตาลำไป เอาลงลงเห็นได้กันนะเดี๋ยวปั๊บก่อน ตอนนี้กำลังซีนไฟครับกำลังติดตั้งไฟเสร็จ แล้วทีวี ซาวนะครับ แม็กดีเซล อัพอะไรนะ อัพสเกลหรือว่าอัพอะไร อยู่ในยากันเนี่ยฮะ
ขาว
ลาบนี้นะหลัง
ไอ้ขาวไอ้ขาว ห้องอ่ะ ติ๊กติ๊กติ๊กโฮมแล้ว
ติดตามได้ติดตามได้ อี พี ที่สอง ลั่นล่อหลังเวที
ยังกำลังสิตายมึง
กำลังใจเพียบเลย วันนี้อาร์มคนระบายแสงกำลังใจเพียบเลย อยู่ข้างหลัง เริ่มระบายแสงแล้วครับ
ยังรักจริงหญิงเดียวบ้านนา โอ้แม่กาพาพริก อยาก ในควันตา ตัวจะดำก็หามีใจต่ำช้า อย่าเสียเมื่อไร ขอ จองเป็นผู้ครองสักคนได้ไหม รีบ หน่อยหน่อยจะได้หาเงินทองไป แต่งงาน ต่อด้วยคิดถึงบ้านเกิดครับ
ฮะ ข้างละ เออ วัน วันนี้วันจริงนะครับ วันเล่นเลยละครับผมวันนี้ วันนี้อาจารย์เยี่ยมครับอิเล็กโทน
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพัดพริ้วลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยรอหัวใจหวันวัน
เดี๋ยวก็
จากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แค่ถิ่นนี้ถิ่นนี้
สวัสดีเจ้านะครับ
นี้ถ้อยคำ
วันนี้นักร้องสาววันนี้ครับ
วัดโพธาราม
น้องอ้อมเมียงพานนะครับผม
ยังจำสวยงามสง่า
ไอโจนะครับผม
หลวงปู่เปียนี้เป็นที่สักการะบูชา
โอ้ตายละ มาได้ต่อได้ไม่ละ
ตันทั่วหน้า
วันนี้ครับ เสียวงครับเสียวงก็มาครับงานนี้
จระเข้สามพัน
น้องหนุ่มดาด้านะครับผม
วัดโพ
น้องโจคนเดิม
ธารามยังจำมองเห็
วันนี้อยู่กับทีมงานทวีไลท์ซาวนะครับผมวันนี้
นตอนเด็ก
เจ้าของทีมงาน
ร่มเย็นเราวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ ไม่อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที
มดอะไรไปไหนมด ฮะ แม่ไปไหนมดอ่ะ
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน
เราได้ไปหน้ากลางอ๋อ
หลวงปู่ช่วยบอก ขอพรให้ดังอีกที
นักร้องคนนี้ก็แบงค์นะครับผม
ช่วยเสกคาถาให้แผ่เมตตาปราณี
จานแบงค์บ้านหวายนะครับ
หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิทธิวัดโพธาราม วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนนี้พี่จนปัญญาคิดดูเถิดน้องพี่ต้องทนทรมาน อยากจนเหลือนาน้องจะรักพี่ได้ ไม่ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับผมที่มาบอกรับเลยรักษากันนะครับ
วันนี้อาร์มใช้บอร์ดเล็กไปก่อนนะครับ ใช้บอร์ดเล็ก พี ดี เค ไปก่อนนะครับ เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ จะได้ใช้งาน Tiger Tattoo
จะไปมองมา
สอง สองมกราครับ
เอาแม่ปีนี้
ไม่แน่เร็วๆนี้ครับ
ไม่มีจะอาย จะขายวัวแม่ยาที่ขายคนเขา จะนินทา รักเจ้า รัก
เดี๋ยวรอดูนักร้องสาวก่อนนะครับ ตอนนี้ตัดขอตัดก่อนกันแล้วกันนะครับ
ยาวยาวเจ้ายาวเจ้ายาวยาวชีวิตของผมจะจะยาวมา เร็วเร็วตั้งแต่ที่นั้น ในยังเดิน แต่ที่เราไป อย่างละเด็กคนของของพี่ เราเด็กที่เขาบอกที่เขาวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจ อาตามคำคอยแม่สนาเพลงกันแล้วกันนะเจ้า คือมันจำมาตั้งแต่แต่เจ้าแล้วเนาะ เฮ้ย โอ้ยอ่ะ โอ้ โอ้ย ข้ามไปก่อน โอ้ย ขันหูไม่รู้ไปไหน เอาสำลีมาพันก็ไม่หาย ขันนี้มันขันอยู่ข้างในขันหูที่ไรคนลุกถึงที อาบน้ำสระหัวผัวไม่เอาโอ้ยโยกก็เอาเสาไปฟาดอย่างนี้โอ้ฟาดจนแอกก็อยากขันอยู่ดี จะหลับจะนอนมันชื่นใจเหลือที่ ขันหัวทุกที่คนลุกคนชา เดี๋ยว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  ในสาวบ้านมาแย่มันก็หายแค่หูทีไรคนลุกทุกที หากใคร หายได้ โอ้อะไรจะยกให้ สักทีจะชื่นก็พลอยเป็นยา จะลองให้ชื่นยาสักทีสักที ไอ้ยาพี่เขาอีก แบกหน้าได้ให้ดูหน่อย ไม่งั้นต้องคอยยืนอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆนี่ได้ทำสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่สองวินาทีหูก็เริ่มมี มันเป็นยังไง
อาจารย์เยี่ยมอิเล็กโทรนนะครับ มอนิเตอร์นี่จะไม่เอาเสียงร้องออกนะครับผม
ไอ้พี่หันหัว
สำคัญขนาดเลย อันนี้คือ อันนี้คือเอกลักษณ์ของอาจารย์เยี่ยมนะครับ จะไม่เอามอนิเตอร์เสียงร้องออก
โอ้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 ไม่ได้จะเอาอะไรให้ยกให้ยินดี
อาจารย์เยี่ยมจะใช้ Bose จีอาร์
จะกินจะฉีดก็ขอให้เป็นยาดี
แปดแปดศูนย์นะครับผม อันนี้ เอส อาร์ สิบหก
จะลองให้ฉีดยาสักห้าหกที
Alesis เอสอาร์ สิบหก
ให้ยาพี่เรา
Alesis เอส อาร์ หกนะครับผม
คงทลายครั้ง
คีย์บอร์ดก็ใช้ Korg พี เอ หกร้อยนะครับผม
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
แล้วก็กับอ๋อเจ็ดร้อยแล้วครับ ผมไม่เห็นครับไม่กี้ไม่เห็นนะครับผมอันนี้เจ็ดร้อยนะครับผม ตัวข้างบนเป็น Korg Korg รุ่นไหนนะอาจารย์เยี่ยม Korg รุ่นไหนตัวบน
ข้อโคมครับ
Korg โครม
ขอเสียงสาวโสดหน่อยเจ้า
Korg โครมนะครับตัวข้างบน
แค่เพียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอเนี่ยโดนหัวใจ อย่าบอกเพื่อนกันว่าเธอน่ารัก